เริ่มยังอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ในช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มาอัปเดตสต็อกสิ้นเดือนกันนะคะพี่ๆใครที่กำลังหารถใช้งานนะคะ หารถขับเนาะวันนี้นะคะพี่ๆห้ามพลาดกันเลยนะคะ ที่ร้านของน้องฝนนะคะ มีรถให้พี่ๆเลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เห็นหน้าเซลล์กันแล้วเนาะไม่ได้จะเจอกันนานนะคะ ปกติถ่ายแต่รถอย่างเดียววันนี้ก็น้องฝนจะพามาดูในส่วนของสต็อกรถว่าที่ร้านของเราอะค่ะ มีรถรุ่นไหนบ้าง มีคันไหนเข้ามาใหม่บ้าง หรือว่าคันไหนยังอยู่เผื่อลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มาดูคลิป YouTube น้องฝนย้อนหลังอ่าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะพี่ๆศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะพี่ๆคนไหนที่หารถใช้งานหารถขับนะคะ ใช้ในครอบครัวหรือว่าในส่วนของทำธุรกิจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ร้านของฝนนะคะมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะพี่ๆสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานที่น้ำฝนยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่หัวมุมไฟแดงเลย แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะเยื้องๆกับมอตาปีเก่าเนาะพี่ๆคนไหนนะคะ ที่หารถใช้งานหารถขับนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้น้องฝนด้วยนะคะ ทั้งสองช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต๊อกๆนะคะ หรือว่าช่องทางสีแดงเนาะก็สามารถติดต่อติดตามติดต่อโทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะพี่ๆอ่ะใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะน้องฝนมีโปรโมชั่นออกรถนะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะจ๊ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ พี่ๆถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะ และมีบัตร เอส อาร์ ดี นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยค่ะพี่ๆ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่หาอยู่ที่สนใจอยู่นะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ อยากจะออกรถคันไหนกับน้องฝนสนใจคันไหนอยู่ก็สอบถามได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของรถเก๋ง Toyota Vios ด้านหน้าตรงนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวอ่าคันนี้กันก่อนเลยนี่คันนี้สวยมากน้องเข้ามาใหม่เลยนะคะพี่ๆสำหรับรถเก๋ง Vios เครื่อง พันห้าร้อย นั่นเองนะคะ ต้องต้องยกให้คันนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะ
มองไม่เห็น
น้องเปิดแสงเลยพี่ปิดแสงไว้อ่ะใครที่หาอยู่นะคะสำหรับรถเก๋งนะคะนี่ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะคันนี้เนาะสภาพสวยมากคันนี้ปีใหม่ไม่น้อยปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงนะคะน้องฝนให้ราคาคันนี้เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน ตลอดสัญญาเลยนะคะพี่สภาพสวยมากเดี๋ยวเราให้ลูกค้าดูภายนอกและภายในรถกันสักนิดหนึ่งมาค่ะพี่ๆนี่ดูด้านหน้าดูด้านข้างนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงมั่นใจได้เลยนะคะพี่ๆของน้องฝนนะคะ มีการตรวจเช็คให้มากกว่า ห้าร้อย จุดกันเลยนะคะอ่ะ นี่ยางก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะพี่ๆนี่ พูดได้เลยนะนั่นอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงพี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูภายในของตัวรถนิดนึง นี่เลยค่ะภายในนะคะในส่วนของประตูเห็นได้ชัดเลยว่าคันนี้ภายในสวยมากนะคะเป็นสี two-tone ด้วยนะคะสี pink gold นั่นเองนะคะพี่ๆสวยมากนะคะสีดำตัดกับสี pink gold สวยงามได้อย่างลงตัวในส่วนของคอนโทรลด้านหน้านะคะพี่ๆสังเกตได้เลยว่านี่ กระจังหน้าก็สวยงามนะคะเครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกติพวงมาลัย multifunction สวยมากเลยนะคะพี่ๆใครที่หาอยู่นะคะสำหรับรถเก๋งนะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะห้ามพลาดเลยนะพี่คันนี้ได้สภาพสวยมากเบาะหนังภายในสวยงามมากๆนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะพี่ใครที่หาอยู่นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะอ่ะเราไปคันต่อไปกันดีกว่านะคะในส่วนของนี่ห้าประตูบ้าง แฮชแบ็กห้าประตูกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะพี่ๆนี่ อ่าเรามาในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะคะคันนี้น้ำฝนให้ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสีสวยๆสีแจ่มๆแบบนี้ใครถูกโฉลกกับสีเขียวก็รีบเลยนะคะคันนี้น้ำฝนให้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะพี่ๆคันนี้นะคะรถมือเดียวป้ายแดงไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน เท่านั้นไมล์น้อยมากไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน ไมล์น้อยมากพี่ๆอย่ามัวแต่มองนะเดี๋ยวรถจะติดจองนะคะออกรถเพียงเก้าเก้าเก้าย้ำเลยค่ะอ่ะคันต่อไปกันเลยจ้า คันนี้นะคะซีดานบ้าง เรามาในส่วนของรถเก๋งซีดานสุดหรูฟังก์ชันแน่นออปชั่นเพียบนะคะต้องยกให้สำหรับรถเก๋ง Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ตอนนี้นะคะสต็อกของรถเก๋งสำหรับอันติสเนาะของน้ำฝนมีให้เลือกทั้งเครื่อง หนึ่งจุดหก จี และเครื่อง หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะมีให้เลือกสองรุ่นมีตัวไฮบริดด้วยนะคะแล้วก็ตัวธรรมดานะคะ จี อาร์ Sport ก็มีราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นนะจ๊ะมีหลายสีให้เลือกค่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีบอลนะคะสีดำนะคะสีขาวมุกก็มีนะคะพี่ๆอยากได้แบบไหนสเปคอะไรแค่แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะคันต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆ เรามาในส่วนของรถเก๋งสปอร์ตกันบ้างนี่สำหรับเจ้ารถเก๋งสปอร์ตนะคะก็ห้ามพลาดเลยสำหรับเจ้า Honda Civic นะคะนี่เลยค่ะพี่ๆ Civic ตอนนี้นะคะ ทั้งสองคันนี้ต่างกันเนาะ คันนี้จะเป็นตัว อี แอล นะคะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน ตลอดสัญญา รถมือเดียวป้ายแดงไม่แค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้น ไม่น้อยมาก
บาทตัวเนี้ย
ไม่น้อยมากแค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเนาะพี่ๆนี่เลย
ที่
คันนี้สวยมากนะคะ อ่ะ ส่วนอีกคันค่ะ คันนี้นะคะ เจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เป็นตัว E ได้เบาะผ้านะ มันจะแตกต่างกันนะคะพี่ อ่ะ สภาพสวยมากน้องมุมกล้อง โอเค คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวป้ายแดง ไม่แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ไม่น้อยมาก ไม่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน มือเดียวป้ายแดง คันนี้น้ำฝนให้เลยค่ะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน เท่านั้น สภาพสวยทั้งสองคัน ใครอยากได้แบบไหน สเปคอะไร ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะหนัง แจ้งกันเข้ามาได้เลยจ้า อ่ะ วันนี้นะคะ ชิวๆเนาะ ชิวๆนะคะ เรามาในส่วนของอัปเดตสต็อกว่ารถที่ร้านของเราอะค่ะ มีรุ่นไหนบ้าง เผื่อพี่ๆคนไหนที่อยากรู้ว่าเออ ตอนนี้ที่ร้านมีรถเก๋งคันนี้ไหมอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ อ่ะ คันนี้บ้าง พี่ๆสังเกตไหม คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะ เป็นโฉมหน้า Minor Change นะคะ นี่ค่ะ ดวงไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลย ไฟใสกิ้งใสสะอาดนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ ทางร้านเนาะ ซื้อไปนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอว่าเอ่อชนมาพลิกคว่ำมา น้ำท่วมมา ทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะพี่ๆ มั่นใจได้ออกรถกับเสรีไทยไป ออกรถกับน้องฝนไป ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะพี่ การันตีเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ สองปี หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ และไม่พอค่ะ ทางร้านนะคะ มีการตรวจเช็คให้มากกว่า ห้าร้อย จุดเลยค่ะพี่ๆ เป็นบริษัทนอกนะคะ ที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาตรวจเช็คว่าสภาพรถคันนี้สวยไหม เดิมๆโรงงานไหม ชนมาไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ตรวจเช็คให้หมดเลย และก่อนออกรถนะคะ เรามีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุดนะคะพี่ มั่นใจได้เลยนะคะ อ่ะ คันต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็พูดได้เลยว่าเป็นดงสำหรับรถเก๋งอันติสนะคะ อย่างที่น้ำฝนได้บอกไปเบื้องต้นเมื่อตะกี้เลยนะคะสำหรับรถเก๋ง Toyota Corolla Altis นี่ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะ คันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Entry Hybrid ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่รถมือเดียวป้ายแดง คันนี้น้ำฝนให้ราคาเลยนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เบาๆเนาะ อ่า ส่วนคันนี้ค่ะพี่ๆ คันนี้รถเก๋งซีดานสุดหรูเลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ พี่สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดง คันนี้มือเดียวป้ายแดง ไมล์ก็แค่ หกหมื่นสองพัน เท่านั้น ไมล์น้อยมาก ไมล์ หกหมื่นสองพัน ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะพี่ สวย สวยมาก อ่ะ ใครสนใจคันไหนก็สอบถามได้นะคะพี่ๆสอบถามได้เลย ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะนี่คันนี้ก็จะเป็นเดิมๆโรงงานคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า อ่าราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงไม่แค่ สามหมื่นหนึ่ง เท่านั้น รถมือเดียวป้ายแดงไม่แค่ สามหมื่นหนึ่ง เท่านั้นนะคะพี่คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน ตลอดสัญญานะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปในส่วนของรถครอบครัวกันบ้างดีกว่านะคะ อ่าตรงนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรถครอบครัวนะคะเผื่อใครที่หาอยู่ตรงนี้อ่ะ Toyota Corolla Toyota นะคะ Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety สีบรอนซ์คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา แปดหมื่นแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดหมื่น สาวว่าไม่ใช่นะคะ อ่ะส่วนสีขาวคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด มีเอ่อสิงอะไรมีตัวอะไรสิงอยู่ในรถก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อ่ะสวยทั้งสองคันเลยนะพี่ทั้งสีบรอนซ์และสีขาวสวยทั้งสองคันนะคะเป็นตัว Hybrid Premium Safety ด้วยนะคะอ่ะคันต่อไปค่ะ เอช อาร์ วี บ้างรถครอบครัวนะคะ เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ สวยเหมือนกันคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน เหมือนกันเลยนะจ๊ะ อ่ะคันนี้ค่ะต่อไปรถครอบครัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่น Toyota Innova นะคะเครื่อง สองพันแปด ตัว G เนาะคันนี้นะคะปี สองพันสิบเก้า มือเดียวป้ายแดงนะคะพี่สีสวยๆคันนี้เลยนะคะเป็นรถครอบครัวนะคะที่ภายในน้ำฝนบอกได้เลยว่า กว้างขวางเบาะใหญ่เบาะแบบว่า นั่งสะดวกสบายเดินทางไกลต้องยกให้กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Innova เครื่อง สองจุดแปด จี นะคะพี่ๆภายในของเขานะคะที่เบาะด้านหลังนะคะคนขับอ่าเบาะด้านหลังคนขับหรือคนนั่งข้างเขาจะมีที่เอาวางแก้วน้ำวางขนมเหมือนเล็กๆน้อยๆเหมือนรถทัวร์รถเอ่อเครื่องบินอะไรประมาณนี้เลยนะคะพี่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะพาลูกส่งโรงเรียนก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่ะเรามาอีกหนึ่งรุ่นค่ะพี่ๆสำหรับรถครอบครัว พี วี พี พี วี นะคะคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Navi นะคะปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมใช้ไม่ตกเทรนเลยนะคะยอดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะคะอ่ะใครที่สนใจคันไหนนะคะ น้องเดินถอยหลังไปเลยอ่า <laughs> ใครที่สนใจคันไหนนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะปรึกษาได้อยากออกรถกับน้ำฝนก็สอบถามได้เลยนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ๆเอกสารง่ายนิดเดียวนะคะอยากออกรถก็เพียง เก้าเก้าเก้า เท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดเก้า ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะ และมีบัตร เอส อาร์ ที นะคะ Family Card เนาะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน พี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจรถรุ่นไหนอยู่ก็สอบถามกันเข้ามาได้ ง่ายนิดเดียวแค่กดโทรหาน้องฝนเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ง่ายมากใครที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารง่ายมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรถเก๋งอีโคคาร์กันบ้าง มาค่ะ อ่า รถเก๋งอีโคคาร์นะคะ พลาดไม่ได้เนาะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน เท่านั้น ผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ สี่พัน ทั้ง สอง คันเลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบเก้า นิสสันมาร์ชเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ของเรานั่นเองนะคะ พกพาสะดวกไปไหนก็ หาที่จอดได้ง่ายนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยว่าถึงของเราจะเป็นรถผ่อนเบาๆของเราก็รับประกันนะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ สอง ปีนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลเหมือนกันเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักว่ารถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่มั่นใจได้เลยออกรถกับน้องฝนไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งสองคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน เท่านั้นเงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็ออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะพี่ๆใครที่หาอยู่นะสำหรับรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ตัดสินใจได้ ไม่ยุ่งยากเลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ไม่สะดวกนะคะ ก็น้องฝนจัดไฟแนนซ์โทรหาไฟแนนซ์ไปให้เซ็นถึงหน้าบ้าน ใครที่สนใจก็ติดต่อน้องฝนได้ ขอฝากเบอร์อีกหนึ่งครั้งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อเบอร์นี้ได้ แอดไลน์เบอร์นี้ได้ สอบถามก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ อ่ะใครที่หาอยู่นะ รีบตัดสินใจร้านมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปาน แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบิน ไกลที่ไหนแวะไปที่นั่นได้ บอกมาหาน้องฝนยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย